นะครับมื้อนี้ไปยิงหนูมาเนาะครับได้หนูตัวหนึ่ง เดี๋ยวบอกวิธีลกขนหนูเนาะครับเนาะ
โอ้ย
นี่ นี่หน้าตาคนสิลกขนหนู เนี่ย
เออ
เพิ่นก็พลิกไปพลิกมาล่ะเพิ่น ใส่ขี้เถ้าเพิ่นก็ลกว่าทีนี้
หนูใหญ่ใส่หนูใหญ่
เห็นเห็นบอกเขาเอาหมาไปย่างเขาก็ตายยากกัน <laughs> หมาตายกลางทางก็ได้
เออ อันนี้บ่แม่นหมาเนาะครับอันนี้เป็นหนูเนาะครับเนาะคือสิว่าคือสิบ่ยากดอกติเนาะ
หนูตัวใหญ่ ตัวใหญ่ก็ใส่ตัวน้อย
อืมคือสิมีพรพรบคุ้มครองหนูเนาะคิดว่า
กันแล้ว
เออ นี่ก็ลกไป
หนูใหญ่ลกไปแล้ว
อืม
รู้แล้ว
อืม
จับไปแล้ว
ก็สิบอกวิธีเฮ็ดขัวหนูพร้อม
เออ เออ
ว่าจะใส่หยังแหน่
ใส่หยังแหน่
วิธีเฮ็ดอาหาร
ที่เนี่ยใส่หม้อ
อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะอืมอีสานบ้านเฮานี่ก็กินหนูกินนั่นไปซั้นล่ะ
เดี๋ยวกินตามเกิดตามนี้
อืม กินตามเกิดตามมี
หายากเด้อหนูซุมื้อนี้
โอ้ยอัน
อืม
เอาไปตัวเนาะ
อืม ก็ลกโอ้ลกอย่างเซียนอยู่เนี่ยหนังออกหนังออกนำว่าต่อไป
ลอกเอาเลยลอกเอาเลย
บ่มีการลกขนลอกออกเลยหนัง อืม
ลอกออกเอาเลยเนี่ยนี่ยัง
อืม วิธีใส่นี่ใส่จั่งใดก็ใส่บ่วงใส่ ส่ำนำ
ไอ้ลัด ทางมัน
นำทางมันติมีทางก็ใส่เลยแม่นบ่
ไอ้ลัดทางมัน
อืม ห่าเที่ยคนคนใส่บ่เป็นเขาสิ ได้ได้ได้ฟังไว้หั้นนะ
ไอ้ลัดทางมัน
อ่าอืม
บ่วงดักหนู
อืมหนู
ข้อหนึ่งยี่สิบบาท เอามาเฮ็ดได้สามสิบสองหลัง ว้า
อืม
รายละเอียดมันนี่น่ะ
อืม <laughs> หั่นล่ะหั่นล่ะ
ผู้เฮ็ดบ่เป็นก็ได้สิบห้าต้นแล้ว
ใส่ใส่บ่วงเบอร์เบอร์ใดก็มันค่อยมันค่อยติดดี